จ้ะ
เดี๋ยวผมไม่ไม่บังแล้วนะ ของมาไม่ไม่บังแล้วนะ
มีสองรอบมีสองรอบ ไม่รู้ตัวว่าขายของ มาเมเนี่ย สองรอบสองรอบ
และลากเข้าไป
เดี๋ยวพี่เขาจ่ายให้พี่
จีน จีน
พี่พี่ที่มีบินเข้ามา
จะหวาน
ก่อนจะขาย
หนึ่งสองแปดนะครับ ตาจะบอดเลยไม่ใช่ หยอกหยอก โอ้แต่แต่วันนั้นอะที่หวดแฟดกันรู้ๆอันนั้นตาจะบอดจริง
อ่ะรับ
ถ้าเป็นอะไรนะถ้าเป็นเวลาเขียนมันมีจุดจุดจุดเป็นมาว่า
งามงามใบ
งามไปงามเหงา
งามงามงามแต้งงามว่างามปลาล้ำปลาเหลืองงามมาเพื่อแพ้ชาวบ้าน
งามขนาด
งาม
เดียวที่จบเลยนะ เด็กขี้ จีนจีน จีนจีนน่ารักมากจีนน่ารักมาก จีนนี่
พี่พี่ที่มีบินแล้วเข้ามาเลยนะครับ
อันนี้จีนอะไรอ่ะ
แฝดเลย
ใครยังไม่ได้รับน้ำไม่เอ่ย
จีน่านี่
ถ้ามีคนที่ขายก็เป็นโน่น
ไม่ได้เหรอ
กินนั่นก่อนหรือเปล่า
ไม่เราน่ารักคนละแบบไง แบบคนละแบบไงเข้าใจปะ
อ้าว
หมายถึงร้าน
เสียงมันพังหมดนะบอกเลย
เฮ้ย อยากไปฟัง วันนี้
ผมเปิดแล้วผมความสุข
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เท่าเอมม่าหรอก เนาะ ไม่เท่าเอ็มม่า
อย่าไปซูมอย่าไป
อะไรนานา
ก็ถ่ายมาก็ดูเอ๊ะมันดูอะไรวะ
เยอะอะไรเยอะ
เยอะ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 ไปเยอะไป
บุรี
เอ้า
พี่ท่านไหนยังไม่ได้รับน้ำไหมครับเรียนเชิญนะครับ
โอตาลานหายไปไหนเนี่ย
โอ้โห
โอตาลานยังไม่ได้รับน้ำนี่ไงมีมีตัวนี้หรือเปล่าเนี่ยแก้วนี้หรือเปล่า
ตาลัน
ไม่ตอนแรกโอตารันอ่ะซื้อน้ำแต่เครื่องที่ให้สแกนน้ำเสีย
คนนี้หนักสุด
กลายเป็นว่าได้ได้โปสการ์ดมาสามใบ เสียเยอะหมดเลย
จริงจริง
อีกนิดเดียวของเราความใส่แล้วอีกนิดเดียวนะไม่เยอะ
นิดเดียวนิดเดียว
รู้เลยว่าใครเป็นพี่อ่ะ
รู้เลยว่าเป็นไม่
ฮะ
ผมมาเดินเดียวครับ
แล้วล่าสุดที่เปิดไอ้ที่เห็นไอโฟอ่ะ Only Today เต้นข้างพี่นานา
โชว์แล้ว
พี่นาอย่างนี้เลยไม่
ใช่สุดยอดมากเลย
ไม่เอา
เนี่ย
อ๋อหาไม่เจอ
TikTok รอบหน้าตั้งเพลงอะไรดี
ดูประมาณ
ไม่เต้นแล้ว
พรุ่งนี้หนักสุด
เออพรุ่งนี้กดแบบไม่ต้องคิดอ่ะ
บล็อกบล็อก TikTok
บล็อกทุกคน
บล็อกหมดเลย บล็อกเฟซด้วย
ใจใจเย็นใจเย็น เป็น private เป็น private private ที่แบบว่า official
อ้าวคุณหายแล้วเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหม
แล้วมาได้แล้ว
ใช่
หายไปจากเลนเลยอะไรตอนนี้
อ่ะเสียงซื้อให้น้องที่น้องเล่น
สอบไปนะ
ซื้อให้น้อง
เจ๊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 หน่อยเจ๊หน่อยเจ๊หน่อยเจ๊หน่อยเร็ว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 
พอดีว่าซื้อ
เร็วเร็ว
พอดีว่าซื้อเร็ว
น้องอุตส่าห์บอกแล้ว
โอตาลันหายไปไหนเอาตาลันหายไปไหนเนี่ย
ปิดแล้วปิดแล้วไปซื้อเลย
ยัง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 ไปได้อยู่ไปได้อยู่
ไปได้อยู่
อยู่มันไปดิ
เจ๊ไปซื้อเร็ว
เร็ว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 
เนี่ยน้องเนี่ยเดี๋ยวของเนี่ย
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เปิดมาได้ติดตาเนี่ย
โคตรขาย ซื้อปุ๊บเดี๋ยวน้องร่อนโชว์เลยเนี่ย
เอาเอาวางก้อน วางก้อนก่อนวางก้อนก่อน
เดี๋ยวร่อนให้หมดคาบเลย
เย้
ไม่อันนี้อันนี้บ้ายุดีกว่า
ถ้ารับสดนี่ได้เลยเนี่ยแปะ
แถวแล้ว
มาตรงนั้น
กลับมาเหมือนเดิม
กลับมา
โดนหลอก
ที่มีบินประมาณห้าบิน
ไอพี่ตูนไม่ให้
ไม่ทันแถวปิดแล้ว
อันนี้มันเอาหัวข้ามมาตรงนี้
สาวแมสคอมคือสวยแท้
สวยจริง
สวยกว่าเด็กศึกษาอีก
สวยกว่าเด็กศึกษา
ใช่สวยกว่าเด็กศึกษา
พี่พี มีใบเสร็จ
แต่พูดถูกนะ พูดถูกพูดจริง คำนี้พูดดีพูดดีพูดดีชมดีชอบ
โอ้โห
คือสวยแท้
สวย
เราลอกไปทางนู้นได้ไหม
คือสวยแท้
สวยแท้
ไม่รู้เหมือนกันแต่พูดเถอะ
พูดงามขนาด งามขนาด
งามขนาด
แต่กับเจ้า
งามกว่าตัวโลก
แต่
เออ
เปล่าชมตัวเอง
อ๋อ จบเลย
งามแต่งามแต่
คนสุด
งามงามแต่งามว่า
งามแต่งามว่า
งามใบ
ปลาล้ำปลาเหลือ
ไปแล้วหนึ่ง
ขายของเก่ง
ปิดการขายแล้วบอก ไม่ได้ต้อง
นี่แบบนี่แบบพลาดกันอะไรแท้จริง
เออนี่ยิ่งกว่าพลาดการตลาดโดนหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบิน
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอ
รอให้เข้ามาลุ้นสิ
อ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับแสดงว่า
รูปพี่แก่นเหรอสุดยอดเลยเฮ้ยรูปพี่แก่นจริงเหรอ
รูปพี่แก่น
พี่แก่นเหรอ
พี่ไม่ต้องวนก็ได้
ป่ะเนี่ย
ไม่เป็นไม่เป็น
นะ
น่าจะมาใหม่
ไอ้เจ็ดลุ้น
ใครมาเท
ได้ซื้ออยู่
กำลังเครียดอยู่เลยเอายัง
เอา ช้า เอาจบแล้วเดินมาเรามาดูก็ได้แล้ว
เร็ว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 
โอ้ย
ใครบอกอุตส่าห์ปิดกันขาย
โอ้โห ยืนดูเลยอ่ะยืนรอเลยอ่ะ
เอางี้เราเชื่อว่าเขาไม่โกงหรอกรับมันไปก่อนไหม
โอ้ยโกงโกงก็หลักฐานเทียบอ่ะ
รับของก่อนเลยแล้วค่อยจ่ายตังค์ที่หลังเอาไหม
พรุ่งนี้จ่ายพรุ่งนี้จ่ายพรุ่งนี้
แล้วแก
ใกล้หมดแล้วเนี่ยอะไรนิดเดียวเอง
โอ้โห มันมีเพิ่มไหม
อันเนี้ยมันเยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวพี่แกบอกให้อยู่ในรถอีกลังนึง อยู่ในรถอีกลังเปล่าเนี่ย
วันพรุ่งนี้ก็มีขาย
พรุ่งนี้มีขาย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาต่อเลยไหมเนี่ย
เหลือเก้าอันเอง
ฮะ
ฮะ
ใจเย็นนะคุณสอยไปแล้วสองใจเย็นนะพักก่อนนะ
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณพี่ๆนะครับขอบคุณน้องๆ
เย้
เดี๋ยวรับจาก
แกะแกะแกะเลยแกะเลย
แกะเลยแกะเลย
แกะเลยแกะเลย
แกะเลยแกะ แกะแกะ
เดี๋ยวทำไมมันไม่หัวเราะอย่างนั้นอ่ะ
อย่าบอกนะ เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งสองสาม ปิ๊งมาด้วย
ขอบคุณครับเดี๋ยวขอให้น้องพักผ่อนก่อนนะครับ ขอ staff เคลียร์พื้นที่นะครับ ขอเก้าอี้ให้ member ด้วยนะครับ
นี่ ลืมอ่ะ
แกะเลย ใหม่อ่ะ เออ
<laughs>
โอเค ขอบคุณพี่ๆนะครับ ขอบคุณน้องๆนะครับ
ดีนะ
ใครที่ได้หกสแตมป์แล้วอย่าลืมแลกโทเค็นนะครับ
อ่ะไปแรกไปแรก
แรกแล้ว
แซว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 
ไปก็ได้
น้องพิมน้องพิมกลับบ้านดีๆนะ กลับบ้านดีๆนะ
นี่ไงไปลงแล้วลงแล้ว
กลับบ้านดีๆนะ